สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของธาตุลมนะคะ ราศีธาตุลมก็คือราศีตุล ราศีกุม ราศีเมถุนนะคะ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา วันที่นะคะ ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ถ้าหมอพูดประจำเพราะว่าเผื่อท่านใหม่ๆเข้ามารับชมนะคะ พลังงานนี้ค่ะเพื่อนๆคือพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆกว้างจริงๆนะคะ หมอไม่ได้ไปเจาะจงนะคะ ดูดวงส่วนตัวให้ใครหมายถึงในคลิปนะคะ ก็คือดูแบบภาพองค์รวมนะคะเพื่อนๆอยากให้คุณดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด เป็นความรักนี่ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะคะ ไพ่ตนุไพ่ตัวตนขึ้นมาก็คือไพ่พระสังฆราชาเพื่อนๆนะคะไพ่พระขึ้นมาเลยช่วงนี้ธาตุลมรู้สึกว่า คุณจะเย็นลงคุณจะสงบนิ่งขึ้นหรือเรามีธรรมะเข้ามาเพื่อขัดเกลาจิตใจเราก็ได้นะเพื่อนๆช่วงนี้เนาะนะคะตรงนี้รู้สึกปล่อยวางนะคะปล่อยวางได้มัก เขาเรียกว่ามักชอบสวดมนต์ปฏิบัติธรรมหรือบางท่านมีครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษานะคะบอกเลยเป็นไพ่ของคนมีองค์นะคะองค์คือ ไม่ต้องไปคิดอะไรค่ะองค์คำว่าองค์ก็คือเราสวดมนต์เราไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาท่านจะปกปักรักษาเราเองเราคิดดีพูดดี กระทำดีนะคะบางคนนะคะจะดีลกับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะธาตุน้ำนะคะเพื่อนๆกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกร The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน นะคะ The Emperor ชาวราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างอายุต่างศาสนาเราก็ได้นะคะ Justice ชาวตุลลัคนาตุลเพื่อนๆมีสองถ้วยขึ้นมาด้วยนะนะคะ มินบอกเลย ธาตุลมคุณมีเสน่ห์มากนะนะ The Lover ขึ้นมามีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเยอะช่วงนี้นะคะเพื่อนๆหรืออนาคตใกล้ๆอะนะคะตรงนี้แต่ในหนึ่งแต่หนึ่งในนั้นหมอว่านะทีแรกเราอาจจะมีคนคบคนคุยเยอะแหละค่ะเพื่อนๆแต่หนึ่งนั้นคุณจะเลือกได้คุณไม่ได้เลือกเขาหรือเขาเลือกอะไรนะคือเราเลือกกันและกันหนึ่งถ้วยนะคะเป็นความรู้สึกดีๆที่คุณหรือเขาจะมอบนะคะให้เป็นถ้วยที่จากพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ล้นออกมาจนเต็มนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ สองถ้วยคือการแลกถ้วยคือการดื่มด่ำค่ะคือการมีความรู้สึกว่าเรารักเขาเขาก็ชอบเรานะนะคะไพ่ตรงนี้มันเป็นอาการคือความรู้สึกดีๆต่อใจเรานะคะตรงนี้นะแต่ว่าจะพัฒนามากน้อยแค่ไหนมันไม่ได้ขึ้นอยู่ กับไพ่ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับ ตัวคุณด้วยนะคะตรงนี้ขึ้นมาแต่แน่นอนแหละเราไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียว มีโอกาสใหม่ๆ ธาตุลมมีโอกาสได้เจอคนที่จะมา support เราด้วยนะเช่นการเงินการทองคุณมีโชคด้วยนะคะไพ่ขึ้นมาแบบนี้หรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีคนหยิบยื่นไอเดียให้เราหรือแม้แต่ช่วยเหลือเกื้อกูลความรักของคุณมีคนที่ support คุณได้ด้วยนะคะคนนี้เข้ามาเพื่อ support จิตใจคุณอาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมชอบสวดมนต์เหมือนกับคุณ แต่ถ้าไม่ใช่หรือ Judgment กับไพ่นะคะ เนี่ยนะคะ แปลว่านะเพื่อนๆคุณจะได้หลุดพ้นจากห่วงวิบากกรรมจากสิ่งต่างๆดวงชะตานี้คุณจะได้พบเจอคนที่ศีลเสมอเราคนที่คู่ควรแก่ความรักดีๆที่เรามอบให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาก็ได้ บางท่านจะติดกับ Judgment ขึ้นมาคุณ คุณไปขอพรอะไรไว้หรือเปล่านะคะตรงนี้นะถ้า ถ้าขอสิ่งใดแล้วมันไม่ได้ผิดต่อหลักการและศีลธรรมกฎหมาย แล้วบุญของคุณถึงด้วยเพื่อนๆ การขอพรการอธิษฐานจิตเป็นบารมีในหนึ่งในสิบทัศนะคะ มันเป็นการอธิษฐานขอได้ แต่ขอในเรื่องที่ดี ไม่ผิดศีลธรรมและกฎหมายถูกไหมคะ แล้วบุญกุศลเรานำพาด้วย มันก็จะประสบความสำเร็จ อันนี้มินเกริ่นไว้นะคะ ตรงนี้ แน่นอนเราสองถ้วยเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้คุณจะมีความรักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่จะเข้ามา ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เจ็ดถ้วย อ่า ขออภัยค่ะ เจ็ดไม้เท้า คุณถูกปิดกั้น มีกำแพงหรือบล็อกอะไรกันไปนะคะ หรือเคยเห็นไหมคะที่อาจจะไม่ได้บล็อกหรอกนะคะ มันเงียบ มันนิ่ง มันปิดกั้น มันมีกำแพงนะคะ เราก็ได้หน้าที่จะปิดกั้นกับใครบางคน นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา หรือไลน์ไปอ่านแต่ไม่ตอบ หรือไม่ตอบไม่อ่านก็มี หรือก็คือมีกำแพงแล้วเพื่อนๆโดนปิดกั้นไป บล็อกไป นิ่งไป หรือเรามีกำแพงกับตัวเองนะ ตรงนี้นะคะ เปิดใจดูนะ จะได้พบเจอใครสักคนนะคะ เป็นคนที่จากอาจจะอดีตชาติของคุณก็ได้ที่วนกลับมานะคะ ตรงนี้ หกเหรียญเพื่อนๆ ความรักความสัมพันธ์คุณอยากได้ความรักที่เท่าเทียมและเข้าใจ ความรักคือการให้และเกื้อกูลนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ไม่ใช่การร้องขอ ถ้าเรารักเขานะคะ เราไม่จำเป็นต้องร้องขอว่าเธอทำให้ฉันแบบนั้นแบบนี้สิ ฉันทำเพื่อเธอทุกสิ่งทุกอย่างทำไมเธอไม่ทำ ไม่มีหรอกค่ะ เขาจะทำให้เราด้วยความเต็มใจ หมายถึงว่าเราก็ทำเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ หกเหรียญตรงนี้คือการ balance ของจิตใจคุณอยากได้ความรักที่สวยงาม อยากได้ความรักที่ธรรมชาติของการเข้าใจ สามถ้วยตกตำแหน่งของ นะคะ โยกกันกับสิ่งที่มีปัญหา มีคนแบ่งใจแบ่งกายแบ่งความรู้สึกไปให้คนอื่น นะคะ เห็นไหมสามเศร้าอยู่ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือเข้าไปในความสัมพันธ์เป็นสามเศร้าคนอื่น หรือคุณนี่แหละเป็นแฟนคบกันมานาน เขาดึงใครสักคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อนๆ ทำให้คุณตกปัญหา หรือบางคนที่คุณเจอเขาอาจจะมีเสน่ห์เยอะเสน่ห์มาก จนทำให้รู้สึกว่าเราอยากได้ความรักความเข้าใจคือหนึ่งเดียว นะ ตรงนี้หมอว่าคุณเริ่มจะปิดกั้น เริ่มจะมีกำแพงกับตัวเอง อยากได้ความชัดเจนบางสิ่งบางอย่างก็ได้ คุณเลยตัดสินใจที่อาจจะเดินออกมาในบางสิ่งบางอย่างนะ ตรงนี้ แน่นอนล่ะ อนาคตใกล้ๆหมอว่าคุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ อาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติก็ได้ หรือบางท่านบอกว่าหมอเราเป็นมีคนใกล้ๆได้ไหมได้นะคะ เพื่อน อันนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมเฉยๆนะคะ อันนี้มันหมายถึงว่าหนึ่งเป็นคนต่างประเทศต่างชาติ หรือคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ได้ ลูกครึ่งลูกเสี้ยวก็ได้ หรือคนที่ถ้าถ้าอยู่ในประเทศเราก็คือคนที่มีหน้าที่การงานโต เขาเป็นคนมีความรับผิดชอบ ไม่ว่าจะอายุเยอะหรืออายุเท่าคุณหรือน้อยกว่าก็ตามนะคะ เขามีหน้าที่คือเป็นคนที่โตนะ มีความรับผิดชอบนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ผูกพันกับคุณมากๆเลย เดี๋ยวจัดเมนเอาเขาออกจากหัวไม่ได้คุยแล้วอยากคุยอีก จัตติก็เหมือนกันนะคะ ไพ่ตรงนี้มันมีความสัมพันธ์ที่จะชัดเจนขึ้นนะคะ เพื่อนๆสีไม้เท้า มีโอกาสที่จะได้คุยกันเรื่องอนาคตถ้าคบกับคนนี้ แต่ถ้าท่านใดที่คบกัน คบกับคนหนึ่งมาระยะหนึ่งแล้ว มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้บอกรักกันก็ได้ หรือมันพัฒนาอีกก้าวหนึ่งของบันได เช่นมีบันไดขั้นแรกมันต้องมีขั้นสอง ความสัมพันธ์นี้นะคะ เพื่อนๆตรงนี้ อืม นะคะ เดี๋ยวหมอขอดูที่ผ่านมานิดนึง เป็นยังไงบ้างธาตุลม สามไม้เท้านะสามไม้เท้าแปลว่าความรักความสัมพันธ์หนึ่งบางคนอาจจะเคยมองอนาคตข้างหน้าก็ได้นะคบคนคนนี้ทำไมเขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะจังหรือเราอยู่ไกลกันเราห่างเหินหรืออยู่ใกล้ทำไมเขาไม่ค่อยใส่ใจ นะเป็นความรักเรื่องอาจจะสามคนสามความก็ได้เพื่อนๆหรือคุณอยากจะหันหลังให้แล้วหรือเขาหันหลังให้เราก็ได้นะคะตรงนี้ สิบดาบเป็นความรู้สึกที่มันเหนื่อยเพื่อนๆเหนื่อยกับความรัก เหนื่อยกับคนคนนี้เหนื่อยกับความรักที่เราพยายามนะ นะคะเจ็ดไม้เท้าคือการปิดกั้นเรามีกำแพงขึ้นมาสองรอบแล้วนะเริ่มมีกำแพงกับตัวเองหรือเขาเริ่มมีกำแพงกับเราหรือเราเริ่มที่จะหันหลังให้เพราะ The Lover เราไม่อยากเป็นตัวเลือกทางเลือกของใครถ้าโสดแปลว่าเขามีคนคุยเยอะแยะมากมายนะคะตรงนี้ขึ้นมา The Fool เขาไม่ให้สถานะกับเราด้วยนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะเรารู้สึก เป็นยังไงอะเบื่อเบื่อมันไม่ได้ดั่งใจเบื่อมันไม่เป็นดั่งหวังถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาหรือหลายใบโยกกันเนี่ยหมอบอกเลยว่าถ้าคุณชอบเขารักเขามันจะมากกว่าที่เขาให้ใจเรานะตรงนี้ขึ้นมานะมันไม่ได้ดั่ง หวังนะคะเขาไม่ได้ชอบเราไม่ได้รักเราจืดชืดเย็นชาใส่เรานะคะมากกว่าแล้วเขาก็มองหาสิ่งใหม่ๆเพราะเขามีเสน่ห์นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา เราทำไมช่างโดดเดี่ยวแล้วก็เหงาเหลือเกินถูกไหมคะเพื่อนๆเหงาโดดเดี่ยวมีความรักมันเหมือนไม่มีเราก็เริ่มรู้สึกนิ่งละรู้สึกเงียบละรู้สึก The Moon นะคะความรักมันไม่ได้ชัดเจนความรักมัน มองไม่เห็นอนาคตอะค่ะ The Moon นี่ชาวมีนลัคนามีนนะคะตรงนี้นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณเคยให้ใจเขาเนาะนะคะ อ่าไพ่ตรงนี้ควีนถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญบางคนนะคะเราเคยให้ใจเขาเยอะให้โอกาสให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ความสัมพันธ์มันเหมือนเขามองหาสิ่งใหม่ไปเรื่อยๆเพื่อนๆตรงนี้นะ ห้าดาบนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าคุณเห็นห้าไหมห้าไม้เท้าห้าดาบเนี่ย มันเป็นปัญหาวุ่นวายของคนหลายๆคนที่มีส่วนทำให้พวกคุณมีปัญหากันด้วย หรือพวกคุณทัศนคติไม่ตรงกัน ไพ่วงนี้เห็นไหมคะหลายๆฝ่ายหลายๆฝ่ายมันมีปัญหาทำให้พวกคุณมีปัญหาทับซ้อนกันมีคนที่ห่างออกมานะคะเพื่อนๆแปลกเนาะมีคนที่ส่องกันไปส่องกันมานะคะยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของกันและกันอยู่เลยนะคะตรงนี้นะ แปดถ้วยนะคะเป็นความรู้สึกที่คุณ เดินออกมาทั้งที่รู้สึกยังรักมันไม่เติมเต็มเราไม่ได้หมดรักเราเพื่อนๆเราหมดแรงเราเหนื่อยกับสภาวะนี้นะคะตรงนี้ขึ้นมาบางคนโดนแทงข้างหลังบางคนดึงคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวหมอขอดูกันคนที่คนที่คุณจะดีลด้วยนะคะคนที่คุณจะคบตัวตนเขาเป็นยังไง แล้วก็คนที่คุณมีประเด็นเนี่ยแหละนะคะเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ธาตุลม เก้าเหรียญ ไนท์ถือดาบ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ เด็กถือเหรียญ หกไม้เท้าอ่ะหกดาบนะคะ สองดาบ คนนี้สับสน จะไปต่อหรือพอแค่นี้จะติดต่อขึ้นมาหรือจะหายไปดี นะคะ The Tower มันเป็นอะไรที่พังในความรู้สึกก็ได้นะคะ สิบไม้เท้า บางคน บางคนมีปัญหาเยอะเพื่อนๆนะคะ ปัญหาอะไรที่มันยังติดขัดมันมีปัญหา เห็นไหมคะ ห้าดาบออกมายังมีห้าไม้เท้า คนที่คุณคบ คนที่คุณดีล หรือคนที่คุณเป็นแฟน หรือสถานะที่พูดเรื่องอนาคตร่วมกัน หรือเป็นคู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ หมอบอกเลยว่าพวกคุณมีปัญหาเรื่องหลายๆอย่าง มีปัญหาหลายๆฝ่ายที่ทำให้พวกคุณมีปัญหา มันวุ่นวาย ตอนนี้ก็เลยได้ move on จากหมาเงียบๆนิ่งๆ มาอยู่ในหมวดตัวเองอยู่กับตัวเองนิ่งๆเงียบๆก่อนเพื่อนๆนะคะ มันวุ่นวายเหลือเกินมาคิดมาทบทวนก่อน ไม่รู้จะเอายังไงนะคะ จะไปต่อกับคุณหรือพอแค่นี้อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา สองถ้วยหมอว่าเขาก็ยังรู้สึกนึกถึงคุณอยู่นะ นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเลยนิ่งเลยเงียบ เนี่ยจริงด้วยมาอยู่ในหมวดในโซนทบทวนเรื่องบางอย่างในถือถ้วยคือ คิดอะไรอยู่นะคะ อาจจะอยากกลับมาง้อคุณไหมหรือรอคุณมาง้อ หรือกำลังคิดอยู่ แต่ถ้าคนโสด คนโสดค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบใครสักคนที่เข้ามาในลักษณะเพื่อน คุยกันแล้วถูกชะตานะคะไพ่ตรงนี้รู้สึกดีแก่กันนะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณ เป็นคนที่มีภาระเยอะงานเยอะงานมากมุ่งเน้นไปที่เรื่องเงินเรื่องงาน ความสัมพันธ์นี้มันไม่รีบนะ เก้าเหรียญคือค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะเขาเคยพังเคยเจ็บเคยอะไรมาก็ได้นะคะ เขาเลยรู้สึกว่าเออค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า หรือบางคนอยู่ไกลกัน หรือบางคนทำงานเยอะ นะ แต่ถ้าคนที่มีประเด็นหมอบอกเลยว่ามันเหมือนเขานึกถึงคุณอยู่นะ หมอพูดถึงกรณีคนที่เคยเป็น เป็นแฟน เป็นสถานะครอบครัว เขาก็นึกถึงคุณ แต่ตอนนี้มันมีปัญหาเยอะแยะมากมายเพื่อนๆนะคะ ขอนิ่งขอเงียบก่อนดีกว่าให้อะไรที่มันวุ่นวายมันซาลงก็ได้ นะคะ ตรงนี้ หรือบางคนไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นนะคะ ตรงนี้ แต่หมอว่า ไม่รู้สิ เขาก็วุ่นวายนะ มันเหมือนเขาจะไปไม่รอดหรอกค่ะ เห็นไหมมันติดแงกมันมีปัญหาอยู่ แรกๆคนเราคบกับใครอะนะคะ เขาไปเจอคนใหม่ๆ มันก็ดีหมดละค่ะ ใหม่ๆเนาะ ยังไม่ได้มีการ รู้นิสัยใจคอ ยังไม่ได้มีการบ่มเพาะ ยังไม่ได้รู้ตัวตนของกันและกันนะคะ หมอขอดูนิดนึง นะคะ คนที่คุณดีล คนที่คุณจะคบ หรือแม้แต่คนที่มีประเด็นกับคุณธาตุลม เขาคิดและรู้สึกไงกับคุณบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า สิบเหรียญใบแรกเลย The Magician The Judgment ขึ้นมาสองรอบแล้วนะคะ The Judgment เนี่ย ในพื้นของคุณก็มีนะคะ มันหมายถึงใครบางคนเขารอวันที่จะเคลียร์ รอวันที่จะรู้ คือเอาง่ายๆเขาก็หวนนึกถึงคุณนะเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆที่คุณอาจจะหมอฟิกไปที่คนที่เขาเป็นแฟน คนที่มีสถานะแฟน หรือคนที่คบกันเรื่อง คือพวกคุณคุยกันเรื่องอนาคตที่จะแต่งงานจะมั่นหมายจะอยู่กินกัน หรือเป็นแฟนกันแล้วเป็นครอบครัวก็มี นะคะหมอฟิกไปถึงตรงนี้ก่อนนะ เขาบอกเขาก็ตอนนี้เหงานะคะเพื่อนๆถ้าไม่เหงาก็แปลว่าไม่ไม่ไม่ค่อยมีเงินนะคะ ตรงนี้ช่วงนี้กำลัง ช็อตด้วยนะคะ หรือเหงาก็ได้นะถ้าไพ่โยกกัน เนี่ยนะคะเขายังคิดถึงคุณอยู่เลยคนที่ห่างไปนะ กรณีที่เป็นแฟนแล้วเพื่อนๆแต่ปัญหาพวกคุณมันหลายอย่างมีหลายปัญหา ทำให้ต้องเงียบๆเนี่ยหมออ่านตามไพ่นะคะเนี่ยดึงเข้ามาเนี่ยช่วงนี้มีดาวโยกย้าย ดาวพักองศาดาวเดินถอยหลังนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวเดิมๆคนห่างๆไปคนที่คุยเคยไม่รู้สมัยไหน อาจจะวนกลับมาคุยอีกได้นะ คุยกลับมาคุยนะคะเพื่อนๆนะคะ อ่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอเนาะหมอก็อ่านไปตามไพ่มันขึ้นอยู่กับคุณการตัดสินใจ นะคะหมอเป็นแค่สื่อกลางในการดูให้ นะคะ เด็กถือไม้เท้า The Hangman นะขอ clarify บางคนมีอีโก้นะคะ ตัวนี้นะ แปดดาบ เก้าเหรียญ ขอคนที่มีประเด็น บางคนนะคะถ้าคุณไปเจอใครที่อ่าเอาหมอพูดกลับกันก็ได้บางคนไปเจอคนที่มีสถานะที่เขามีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้วเขารู้สึกดีกับคุณแน่นอนค่ะเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกดี แต่รู้สึกดีในวันเวลาที่มันไม่ใช่เพราะว่าเขาอาจจะติดแงกมีปัญหา ไปต่อกับคุณไม่ได้นะคะตรงนี้นะ แต่ถ้าท่านใดนะคะที่เป็นครอบเป็นครัวเป็นแฟนเป็นสถานะที่หมอพูดถึง เกริ่นถึงนะคะคุยพูดคุยกันเรื่องอนาคตจะแต่งงานจะมั่นหมายหรือหรือเป็นครอบครัวแล้ว หมอว่าเพื่อนๆนะคะเขา เนี่ยเขายังคิดถึงคุณอยู่เลยเขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเขายังคิดถึงว่าเราเคยอยู่ด้วยกันเคยคอมพลีททุกสิ่งทุกอย่างเขาหวนนึกถึงเขาก็เหงาแต่ปัญหามันมีหลายเหตุผลมากเลยที่กลับมาช่วงนี้ยังไม่ได้ ยังต้องนิ่งยังต้องเงียบมันติดขัดติดปัญหาบางคน มีหลายฝ่ายบางคนเป็นครอบครัวใหญ่หรือกระเป๋าค่ะตอนนี้ก็คือเงียบๆนิ่งๆเห็นไหมคะมันมีปัญหาหลายฝักหลายฝ่ายที่ยังมาไม่ได้แต่เขายังนึกถึงคุณนะยังแอบสืบแอบส่องยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณบางคนก็มีลูกด้วยกันบางคนยังคุยเรื่องงานเรื่องเงินนะคะตรงนี้อยู่แต่ถ้าคนโสดนะหมอบอกเลยว่าคุณอาจจะได้เจอความรักที่เป็นคนไกลเห็นไหมคะไพ่ The Emperor ขึ้นมาสองรอบต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลลูกครึ่งลูกเสี้ยวก็ได้นะหรือคนที่ทำงาน หน้าที่การงานโตนะเป็นทหารเป็นตำรวจหรือคนที่ อ่าเป็นเจ้าของกิจการเขางานเยอะงานมากค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะอ่ะเขารู้สึกดีกับคุณแหละ แต่ว่าเขาผูกพันกับคุณ แต่ความรักนี้ไม่รีบนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้ The World The Judgment คือการเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้นิสัยใจคอกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ยานงานเยอะงานมาก เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ด้วย บางคนมีความรักที่เป็นคนอายุน้อยเข้ามา รู้สึกดี ติดต่อกันทางด้านการเงินการงาน เข้ามาอาจจะเข้ามาลักษณะเพื่อนแล้วเกื้อกูลกันไป แล้วก็รู้สึกดีนะคะไพ่ตรงนี้บางคนเข้ามาเพราะว่าเอ้ยฉันปิ๊งเลยฉันตามจีบ แต่บางคนก็คือลักษณะที่เราคุยกันแล้วเข้าใจ เอื้ออาทรกันเรื่องเงินเรื่องงาน แล้วคุยกันรู้สึกดี เราไม่มีใครแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเรานี่แหละมีกันและกันนะคะเพื่อนๆอาจจะเริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะ แต่ความสัมพันธ์ไม่รีบร้อน เพราะบางคนโตแล้วมีประสบการณ์ในการเจ็บปวดเสียใจคงไม่รีบอะ มาดูความรัก ปักหลังของกันยานะคะธาตุลมเป็นยังไงบ้างนะ คิงถือถ้วยนะคะ The Chariot The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมา The Hermit นะคะหนึ่งเหรียญ หนึ่งไม้เท้า Knight ถือถ้วยนะคะ อืม เด็กถือเหรียญ คิงถือไม้เท้า หนึ่งดาบ ควีนเหรียญนะคะ The Star The Sun แปดไม้เท้านะคะ เอ่อหนึ่งถ้วยเพื่อนๆนะคะไพ่ใต้สำรับมันตรงกับของคุณนะ The Sun ด้วยอ่ะหมอขอพูดอย่างนี้นะคะ อ่า หมอพูดไปตามไพ่นะคะ อย่าว่าหมอมากนะ <laughs> เออบางคนบอกเออทำไมหลายหมอมีแต่คนเก่ากลับมา คุณก็ลองคิดดูนะคะธาตุลมก็เยอะมากเพื่อนๆธาตุลมนะคะ มีทั้งตุลกุมเมถุนเป็นแสนเป็นล้านคน มันอาจจะตรงกับใครนะคะ สักคนหนึ่งหรือตรงกับคนหมู่กลุ่มหนึ่งก็ได้ แต่ไม่ได้ตรงกับคุณนะคะ ก็ได้นะ นะคะ ลองคิดดูแล้วช่วงนี้ดาวเดินถอยหลังด้วย หมอว่ามีคนเก่าๆของคุณ หมอไม่รู้สมัยไหนนะ เพื่อนเก่าสมัยเรียนสมัยประถมมัธยม ใครก็ตามที่เคยคุยกับคุณ ไม่ไม่รู้ลำดับที่เท่าไหร่ของคุณด้วยนะ บางคนในรอบสองปีนี้คุยอะไรคุยกับใครมาสองสามท่านอย่างเงี้ยนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ ตรงนี้อาจจะมีคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู กันลัคนากันนะคะ เข้ามา มีนะคะเพื่อนๆมีโอกาสที่มีใครสักคนนะคะ จะวนกลับมาพูดได้คุยกับคุณได้กลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาว่าจะเอายังไงที่มันค้างคาในใจที่ติดอยู่ในใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันขึ้นอยู่กับคุณ แต่มีใครสักคนที่จะได้ทักได้ทายคุณ แต่ถ้าไม่มีหมออยากจะเตือนนิดนึงนะคะจะมีคนเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว แปดไม้เท้ากับไนท์ถือไม้เท้าขึ้นมาโสดนะเพื่อนๆนะคะ มันจะเป็น one night stand เขาไม่ได้หลอกเราหรอกแต่ว่าจะเข้ามาเช่นอุ้ยทำไมมี passion จังคุยกันทุกวี่ทุกวันนะคะบางคนนะอ่าวันละสามเวลาอย่างเงี้ยนะคะไม่ถึงอาทิตย์ไม่ถึงเดือนเลยมีอะไรกันไว้แต่มันไม่ได้เป็นประเด็นตรงนี้ละเพื่อนๆสังคมเปิดกว้างเราโตแล้วมีหน้าที่การงานแล้วแต่ว่ามันจะหมายถึงว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกองกองฟางอะเพื่อนๆฟางแห้งๆแล้ว ราดด้วยน้ำมันก๊าซแล้วจุดไฟมันจะมันจะพึบแป๊บเดียวอะมันจะหมดโปรหมออยากแนะนำว่าค่อยๆบ่มเพาะนะคะไพ่บอกว่า The Star คือร่มเย็นสบายๆค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆบ่มเพาะกันไปไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนไม่ต้องเร่ง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อให้เราได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันและกันก่อนว่าจะเป็นยังไงเข้ากันได้ไหมนิสัยใจคออะไรเป็นมายังไงนะคะตรงนี้ก่อน นะคะ จะมีคนเข้ามาแหละมีคนที่หยิบยื่นโอกาสให้คุณแถมคุณก็รับไว้ด้วยอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จหน้าที่การงานโตด้วยหรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่า แต่ถ้าอายุเท่าคุณหรือมากกว่าเป็นคนที่หน้าเด็กคนคนนี้มีงานมีเงินที่มั่นคงนะคะพร้อมที่จะ support คุณด้วยถ้าท่านชายจะได้เพศหญิงที่เขามีหน้าที่การงานโต นะคะตรงนี้ ถ้าท่านหญิงก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่มีหน้าที่การงานที่เป็นคนต่างประเทศต่างชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยวหรือคนที่ ที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้ด้วยอันนี้หมอพูดไปด้วยมาขึ้นสองรอบมีโอกาสได้งานใหม่นะใครรองานใหม่สมัครงานใหม่หรือคุณสมัครแล้วรอผ่านโปรมีโอกาสผ่านโปรได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเพื่อนๆบางคนจะได้รถใหม่มีโอกาสมีโชคลาภมีโอกาสฐานลูกค้าใหม่ๆนะมันขึ้นมาหมอเลยพูดให้ <laughs> โอเคนะคะไพ่คู่ออกมาด้วยถึงเวลาแล้วที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาโสดนะให้เจอคนที่ใช่สำหรับเรา คนคนนี้มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะเพื่อนๆนะคะ เขาเขาไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะเขาเข้ามาเพื่อสานต่อความสัมพันธ์ของคุณนะคะแต่หมออยากแนะนำให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไพ่คู่ออกมา โอเคขอไพ่แนะนำธาตุลมดีกว่าไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง The Star นะคะ Queen ถือไม้เท้านั่นไงคุณบอกว่า คุณไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าคุณจะมีเสน่ห์เยอะแหละช่วงนี้มีคนคุยเยอะหนึ่งในนั้นคุณจะเลือกได้คือเราจะเลือกกันและกันคือเลือกความรักนะคะ คุณอยากได้คนคนที่ชัดเจนและมั่นคงจริงๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่เอาและอะไรที่มันฉาบฉวย The Empress รอวันที่จะเจอ Emperor นะคะไพ่พระไพ่พระราชาคู่กับพระ จักรพรรดินีถูกไหมคะตรงนี้ คุณอาจจะถามว่าเอ๊ะเรามีคู่บ้างไหมเจอใครก็ไม่ชัดเจนพอจบไปเราก็เหงาอยู่แล้วก็มาแล้วก็ไปแน่นอนค่ะเพื่อนๆ The Judgment แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่พระตรงนี้จะนำคู่ของคุณนะคะเนี่ยขนาดเปิดยังเป็นไพ่ไพ่พระขึ้นมาเลย จะนำคู่ของคนคนที่ใช่ให้มาได้เจอคุณมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะได้เจอกันแต่รอนิดนึงค่ะเพื่อนๆนะคะคนที่มาช้าอาจจะชัวร์ก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมานะแต่อย่าปิดกั้นตัวเองค่อยๆคุยเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันไปใครที่ใช่คุณจะรู้ด้วยสัญชาตญาณของเรา นะคะเขาจะคนที่ใช่สำหรับเรา นะคะเขาจะพยายามเพื่อเราเพื่อนๆเขาจะให้เกียรติเราเพราะจติคือความรักที่เท่าเทียม ขอบคุณมากมายค่ะธาตุลมตุลกุมเมถุนดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะแอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แต่เป็นการโอนจองที่ไม่ใช่ได้ดูวันนั้นนะคะเพื่อนๆโอนจองเพื่อรอคิวดูดวงอาจจะได้ สองถึงสาม วันค่ะช่วงนี้ ชอบช่วยกด subscribe กดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ